สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัลาลาเต้ครับผม
บคิมครับ
อ่าเป็นไงคะวันนี้ได้ออกงานคู่แล้วที่รอคอย
คนที่รอคอยน่าจะเป็นคิมมากกว่า <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาคือพี่ออกงานเดี่ยวตลอดเลยเต้ไม่เห็นหรอ
โอ้ผมก็รอบเหมือนกัน ก็พี่ฉายเดี่ยวก่อนไงพี่ฉายเดี่ยว
อืม ก็ดีใจครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคิม พอพอวันนี้ไม่ต้องเดินคนเดียว
เอ่อ มันก็ดีครับมันก็ดีแล้วก็จริงๆตื่นเต้นมากๆด้วยเพราะว่าแบบได้มาร่วมแสดงความยินดีกับนุนิวด้วยในงานแบบ Nine Entertain ก็ซึ่งคิมก็เคยมาครั้งแรกด้วยครับตื่นเต้นมากๆเพิ่งเคยเห็นว่าแบบเออบรรยากาศคือของเขายิ่งใหญ่
อืม
จริงยิ่งใหญ่มาก
มากๆขนาดนี้แบบ มีแต่แบบคนวงการบันเทิงแนวหน้าทั้งนั้นเลยครับผม
โอเคเต้อะ
ครับผมก็ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะครั้งที่สองที่ผมได้มางานนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็
เขามีการแนะนำด้วยนะว่าแบบเอ้ยเดินยังไงเดินยังไง
นี่
ไม่ไม่ได้แนะน
อะไรอย่างงี้
ถามเล
ำ
ยเออเขารุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่
ไม่
แอบขิงนิด
ต้องเดินยังไงดี
โอ้โห
อืมทุกทีปล่อยเขาแบบไปคนเดียวอะไรเงี้ยสงกรานต์ก็ปล่อยเขาไปคนเดียวอะไรเงี้ยเออ
อ๋อสงกรานต์ผมวันนี้ครับกลับกลับบ้านครับแม่แม่แม่ตามกลับ
แม่แม่ตามเก่า
ใช่
อ่าแล้วพอแบบว่าเห็นว่าเขาต้องไปแบบยืนหนาวอยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็บอกให้เขาดูแลตัวเองแบบอย่าบอกว่าแบบอย่าป่วยนะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ อ๋อใช่ไหม
ก็ยังถือว่าเป็นห่วงไหมนะ
ก็เป็นห่วง
เออก็ไม่ถูกกว่าทำงานไม่ได้
เพราะผมไม่ไม่มีคนดูแลไง
เอออ้าว
อ่ะ
นอกจากต้องมาทำอาหารให้กินต้องดูแลเลี้ยงดูแล้วยังต้องห้ามป่วยด้วยใช่ไหม
อ๋อบอกผมผม
<laughs> อ่ะข่าวดีก่อนข่าวดีก่อนเดี๋ยวเต้จะแบบว่าโดนลุมข่าวดีใกล้จะ
ข่าวดี
ข่าวดี
เปิดกล้องเออใกล้จะบวงสรวง
เอ้ย เอ้ย
อ่า
ข่าวดี กับภพเธอ
พบเธอก็ได้มีการ
เต้รู้อะไรมาบอกเขาให้หมด
เวิร์กช็อปไปแล้วแล้วก
เอาเร็วๆก่อนที่พี่เลี้ยงจะมาคุมแล้วเร็ว
็ แล้วก็ตอนนี้ก็ก็มีวันบวงสรวงแล้วนะครับแต่ว่า
ฮะจริงดิ พี่รู้แค่ว่าประมาณ
กลางเดือน
กลางเดือนหน้า
กลางเดือนครับแต่ขออุบไว้ก่อนกลางเดือนแต่ว่าเป็นวันเป็นวัน
รู้วันที่ไหมรู้วันที่ไหม
หืมไม่รู้เหมือนกัน
รู้วันที่ไหมเอาเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นวันเลิกเลิกดีอะครับเพราะว่าพี่ออฟเขาก็แบบสายเลิกดีอะไรอย่างงี้
เลิกดี
เดือนหน้าเหรอ
แหละ
อืม
เดือน
ก่อนก่อนกลางเดือนหน้า
ก่อนอ่
เฮ้ยใช่ไหม
เดือนหน้าหรือ
าวันธงชัย
เฮ้ย
เดือนหน้าสิ
บอกได้ บอกได้ปะเนี่ย
ต้องเดือนหน้า
ต้นเดือนหน้า
ไม่วันกลางเดือนหรือเปล่าผมไม่รู้
เอางี้ก่อนกลางเดือนหน้าครับแต่ว่าเป็นวัน น่าจะเป็นวันธรรมดามากกว่าเสาร์อาทิตย์ปะ
ไม่รู้ครับ แต่ว่าน่าจะเป็นวันที่เลิกดีครับ
เดี๋ยวบอกอีกทีเดี๋ยวบอกอีกทีครับเดี๋ยวบอกอีกที
เออ
เดี๋ยวเขาน่าจะประกาศ
โอ้ยได้บวงสรวงแล้ว
ครับผม
แสดงว่าใกล้แล้วแหละ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
<laughs> ใกล้มากๆแล้วครับก็ล่าสุดก็ไปเวิร์กช็อปกันมาด้วยเนาะ
ก็มีการเรียนเรื่องการพูดให้ชัดถ้อยชัดคำ
สนุกมากครับทุกคนสนุกมาก
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้พูดเพราะว่าเราต้องแบบเหมือนเป็นแบบสมัยก่อนด้วยเนาะ
ใช่ก็ก็มีความกดดันนิดนึงแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
อืม
เราเราแบบพัฒนาขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วเพราะเราต้องแบบว่าผ่าเหมือนเหมือนผ่านมาหลายเวิร์ก
ครับผม
อ๋อ
ช็อปแล้วเนอะสำหรับตรงเนี้ยเรื่องการพูด
อืมอืม
คิดว่าน่าจะพัฒนาขึ้นเยอะอยู่ครับใช่ไหม
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
เอา
อ้าว
ไฟไฟ
<laughs> ไฟดับ
มีประโยคพี่แจน
แสงเดิมเหมือนเดิม เท่าเดิมเท่าเดิมอ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อพัฒนาพัฒนา
ถึงไหนครับพัฒนา
เรื่อง
ใช่จริงๆเขาก็แบบพัฒนาขึ้นเยอะครับผม
อ่ะ
ทั้งเรื่องของแบบการการพูดออกเสียงแล้วก็การพูดคำไทย
ไม่ก็ก็พัฒนาทุกคน
ใช่แล้วแล้วพี่เป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
พัฒนาทุกคน โอ้ยพี่พี่คิมนี่เก่งอยู่แล้วเขาแบบเป็นสายแบบพูดเพราะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
โอ้โหชนแรงไปนะ
อ๋อขอโทษ
โอเค
มีประโยคไหนที่เรารู้สึกว่าตอนแรกแบบโหยมันยากมากเลยตอนนี้แบบว่าเริ่มเฮ้ยได้แล้วคล่องปากแล้ว
นั่นแหละ อืมขอพี่มีไหม
ของพี่ไม่มีพี่ชิลอยู่แล้ว
ผมบอกว่าผม
ต้องเต้แล้ว
คำว่าอะไรนะที่ที่แบบชอบชอบให้พี่สอนน่ะกอบโกย
ผมก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่
ติดอยู่คำนี้ครับทุกคนติดอยู่คำนี้แหละ
คำว่าอะไรนะคำว่าอะไรนะ
กอบโกย
กอบไหนลองสิเต้
กอบโกยกอบโกยกอบโกย
กอบโกย อ่า
ไม่รู้อะ
กอบกล้วยคืออะไรกอบกลวย
เขาติดเป็นกอบโกยทุกที่เลยทุกคน
เอออ่ะหนึ่งสองสาม
กอบโกย
โอ้ย
โกยโกย
อ่า
มันมันต้องแบบว่าปากแบบยังไงหรือเปล่าให้มันมาออกเป็นคำว่าโกยอะไรเงี้ย
โกย
กอบโกย
เอ
เอ
เออ
อได้แล้ว
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ถ้าพูดไวๆก็จะเป็นแบบคำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เก่งแล้ว เออ
เอางี้เอาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยคิดว่าแต่ละฝ่ายอ่ะเห็นพัฒนาการยังไงกันดีกว่าผลัดกันพูดเลยดีกว่า
อืม
อืม
พี่กิมเห็นน้องเป็นยังไง
ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้จริงๆก็คือเห็นเห็นน้องแบบเก่งขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่าในสายตาเราเขาก็เก่งอยู่แล้ว
เลี้ยงน้องมาทุกวัน
เออ เลี้ยงมากับมือ
เลี้ยงมากับมือ
จริงๆเรื่องอื่นก็ไม่ได้ติดเลยมีแต่มีแต่แบบว่าคำไทยบางคำที่แบบว่าอาจจะยังติดอยู่ครับที่เหลือเรื่องของการแสดงเรื่องของ acting ต่างๆก็คือก็คือเขาเก่งอยู่แล้วครับผมอืม
เก่งกี่โมง
อ่ะแล้วอย่างเต้อะ
ยังยังไม่เก่งขนาดนะครับพี่คิมก็พูดเวอร์ไปหน่อยครับ
อ่า
แล้วอย่างเต้เห็นพี่เขาเก่งขึ้นยังไงบ้างทุกวันทุกวันเนี่ย
ก็โอ้ยพี่เขาเก่งกว่าผมนะจากการที่เขาเล่นซินอารมณ์ใน pilot ผมว่าแบบใช้ได้เลยแบบเก่งมากจริงๆน่าจะเป็นครั้งแรกอึ้งอึ้งแบบแบบว่าส่งส่งมาได้ดีมาก
อึ้งเลยเหรอ อ๋ออันแต่จริงๆพี่รู้สึกว่าเต้ส่งพี่มาก่อนนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่แต่ว่าพี่ก็เล่นเก่ง
เห็นไหมล่ะเราก็เก่งเหมือนกันไง
ไม่ไม่ไม่
เออ
อืม
ผมเฉยเฉยผมเฉยเฉยชิวๆเด็ก
อ่ะจากซีนจากซีน pilot เนอะเราเห็นอยู่แล้วว่าคุณมันต้องมีการฟิตหุ่นอยู่แล้วเต้ไปทำอะไรมาบ้างสำหรับการฟิตหุ่นตรงนี้
ๆครับ ผมเหรอครับก็ออกกำลังกายแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็เพิ่มเวลาออกกำลังกายนิดนึงให้มันออกมาดีกว่าใน pilot ตอนนั้นนะ
อืมตอนนั้นก็ดีมากแล้วนะ
มีมาอวดนะเขามีมาอวดให้ดูไหมคะเขามีมาอวดให้ดูไหมว่าเอ้ยตอนนี้แบบพร้อมเต็มที่อะไรอย่างนี้
ถ้าพูดว่าพร้อมร้อยก็ยังผมสำหรับผมก็ยังนะครับเพราะว่าอยากให้มันดีที่สุดนะครับใช่
แต่เท่าที่พี่เห็นนะมันก็ก็ดีมากๆแล้วนะ
ไม่มันก็ต้องดีกว่านี้เรา
เท่าที่พี่เห็น
โอเค
เราก็อยากให้
คิมเห็นมาคนเดียวเหรอคิ
อ๋อ <laughs>
มยังไงซิโร่
มันเออเออ
เอาไหนรีวิว
นั่นแหละครับนั่นแหละ
ไหนรีวิวหน่อยสิเป็นร่างทองหรือยังเออ
ก็หุ่นดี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 ครับหุ่นดี
แต่สู้พี่เนทไม่ได้ครับพี่เนทที่ที่สุด
อันนี้คืออะไรเห็นว่าของผมทุกคนแล้ว เรียกว่าถ้าเปิดกล้องพรุ่งนี้คือร่างทองแล้ว
ถูกต้องตอนนี้คือเขาก็แบบ
ร่างทองแดงอยู่ ครับผม
ยังไม่ทองมีทองมาแล้วแต่ยังไม่
ยังไม่ทอง
ทองทองแดง
ทอง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เราต้องเป็นเงินก่อนเลยว่าทองแดงต้องเป็นเงินก่อนนะ
ใช่เราต้องไต่ระดับแต่ระดับ
อ่าแสดงว่าเปิดกล้องเมื่อไหร่นะ
เปิดกล้องอ่ะพี่คิมบอกเลย
ก็หลังจากบวงสรวงไม่นานครับอ่าอย่างนี้
นานอยู่ใช่ไหม
อย่าต้อนครับผมอย่าต้อน
เออ
ก็คิดว่าไม่ไม่นานเกินเกินเขาเรียกไงไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอ
แต่ว่าแสดงว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ดูปีนี้
อืม
คิดว่าได้ดูปีนี้ครับผม
ครับผมคิดว่าได้ดูปีนี้
อ่าฮะแต่ว่าที่
เพราะว่าเราก็ process เราก็แบบว่าเขาเรียกว่าไงไม่ไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งรีบแต่ว่ารู้สึกว่าเราทำงานแบบว่าเร็วเพราะว่าเรามืออาชีพนะครับ
เออ
<laughs>
เชื่ออยู่ครับเชื่ออยู่
เอออันนี้คือพร้อมดูแล้วนะ
รอดูได้เลยครับ
รอด้วยครับ
อ่ะแต่ว่าพี่ออฟบอกว่าเดี๋ยวเรามีกีฬาสีดูมันด
อืมี
อืม
เออเราสองคนเตรียมแข่งอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นมาก
ผมยังไม่รู้เลยว่าเขามีแข่งอะไรบ้าง
เพราะว่าผมเล่นกีฬาไม่เป็น
เราเราถนัดแบบกีฬาอะไรพิเศษ
เออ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 
เออเราอยากทำอะไร
เราเหมือนนักกีฬา
ผมเหรอผม
เขาเขาบอกว่าบ้านเนี้ยเก่งเป่าเป่ากบ
เป่ากบ
<laughs>
เป่า เออ
มันคือเป่า
น้องรู้จักไหมเป่ากบ
รู้จักเป่ากบป่ะ
หนังกระติกอะหนังยาง
ยังวง
หนังสติ๊ก
ยังวง
ไม่รู้ ผมเลยไม่เป็น
ยังวงรู้จักยังวงไหมยังวงหนังยางเนี่ยสติ๊ก
อ๋อ รู้จักเขาเป่าได้เหรอ
เออเป่าเพิ่มเพิ่มอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออได้ไหม
เลยไม่เป็นครับ
เจนนี้น่าจะไม่ทันครับต้องถามต้องถามคิม
ผมไม่ทันเลยพี่คิดไม่จะทันอยู่ครับ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้โทมัสก้องบอกนะเป่ากบ
เอาเหรออืม
ผมว่าน่าจะทั่วไปแหละ
จ้ะแล้วรู้จักไหมล่ะ ก็ไม่
ก็ไม่เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
อ๋อเป็นขาอีสปอร์ตกัน
เอาเอาอยากเล่นอะไรสมมติว่าสมมติว่าเลือกได้หนึ่งอย่างกีฬาหนึ่งอย่าง
เอออ่า
เออก็เตะบอลแล้วกัน
อืมเตะ
อะไรอย่างงี้
อ่ะงั้นก็ต้องเป็นไปแข่งกับน้องก้องเพราะก้องบอกก็บอกว่าจะเตะบอล
บอล อุ้ย
ใช่อุ้ยในในค่ายนี้คนเตะบอลเยอะนะแบบรวมทีมได้เลยอะบอกเลย
อ่ะแล้วคิมล่ะคิมอะไรดี
เขามีแข่งแบบว่าเอ่อ
เราเป็นเชียร์เชียร์ดีกว่าพี่ว่า
กีฬาผมก็พอได้อยู่อย่างเช่นว่ายน้ำครับ
เออแล้วเขาจะคือพี่ออฟจะมีว่ายน้ำด้วยใช่ไหม
อืม
ก็ที่บ้านเลย
ว่าไปที่ออฟฟิศเลย
ก็คือพี่ออฟกะมีอ่ะทุกคนรอเลยนะถ้ามีเนี่ยคือพี่ว่าจองกันเต็มริมสระเออ
<laughs> ว่ายน้ำแบบน้ำเดือดด้วย
โอ้โห
ออกจากครัวก่อนนะ พี่ว่าออกจากครัวก่อน
เออ ทำไม
อะไร
อะไร
ก็ว่ายน้ำสิ
ไม่ว่ายแล้วไง
ผมก็ว่ายผมก็ว่ายผมก็จะ
อ่ะก็ไปว่ายด้วยกันสิ
แบบว่ายโชว์
ก็ไปว่ายด้วยกันก่อนสิ
ผมก็จะว่ายโชว์เหมือนกัน
ไปซ้อมให้ดูก่อน
โอ้ยผมนี่ ไปไต่แบบหลายท่าแล้วว่ายน้ำมาท่ากบนี่ฟรีสไตล์ ใช่ป่ะ
อ่ะผีเสื้อได้ไหม
ได้
อืมรอดูครับทุกคน
อ่ะโอเคเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องบอกพี่ออฟแล้วว่าต้องมีว่ายน้ำแล้วล่ะเปิดบ้านเลยว่ายน้ำแข่งกัน
ถูกต้องครับ
อ่ะให้ฝากดีกว่าค่ะฝากให้แฟนๆแบบว่าไปเจอเราวันบวงสรวงเนอะวันที่
อุ๊ย อืม
ตึ๊ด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 
เอาให้ได้
ก็ทุกคนรอรอรอประกาศ Official อีกทีหนึ่งว่าวันไหนนะครับก็อยากให้ทุกคนไปเจอกันเยอะๆเลยนะครับก็ครั้งแรกอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงเหมือนกัน
นี่ไงผมก็เห็นเขาแบบใส่อยู่แบบทุกคนต้องใส่แว่นป่ะ
ฮะ
ใส่แว่นแบบ
แว่นอะไร
เท่ๆไม่รู้แว่นกันแดดป่ะ
เกี่ยวไหมฮะ
เดี๋ยวผมไปหาแว่นกันแดดนะครับบวงสรวงครั้งแรกคิดว่าเขาต้องใส่แว่นกันแดดกันหรือเปล่าใช่ไหมพี่พี่
เอาเป็น feel แบบว่า feel feel แบบหล่อเท่
เออหล่อเท่ใช่
อ่าโอเคได้
เห็นพี่เนทชอบใส่ไงเดี๋ยวรอดูแล้วผมเดาเลยว่าต้องมีคนใส่รอดูเลยเออ
อืม ส่วนส่วนวันวันและเวลาที่แน่ชัดจริงๆน่าจะต้องไปหลอกถามพี่เน็ตนะครับ
จริงครับถามพี่เนทเลยครับถามพี่ออฟก็ได้ครับชัดกว่าครับ
โอเค
ฝากด้วยนะครับทุกคนพบเธอนะครับฝากพบเธอนะครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับฝากพบเธอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ